กากเว้ยก็ยองเดี๋ยวง่ายกูก่อน
ไอ้ไร
กากเว้ยก็ยองเดี๋ยวง่ายกูไปอ๋อนั่นดีได้โพดไอ้คือแกงเป๊กและโคตรดี ที่ว่ากินเสร็จที่มาหน้าที่เดี๋ยวทำงานเลยอันนี้คือ ฮะกูกินเสร็จวันนั้นที่มาหน้าที่เดี๋ยวกูนั่งปัก แล้วถึงกูลงตากย่าง กูตากทีนี้ดำจอมักไก่มันแกล้งกูไก่ริมต่ำดำจอกูควิดได้กำ
ร้อยจะเมื่องั้นตักยากับก้อยเลยนะ
ไม่ดีนะเกลือนะ
เออ
ร้อยไอ้เกลือกูกล่าวว่า ไอ้ตัวล่างอันใครไอ้เกลือ
ลูกน้องกู
อ๋อ ชื่อไรอะมึงไอ้เจ๋ง อ๋อ ไอ้รวยร้อย
ไอ้ตัวล่างนู่นลูกน้องรู้เหรอ
เออ
เดี๋ยวได้พูด มาปรามนะกูเจ๊งๆเพื่อนเนี่ยเมียกูตุบใจห้องมึงละ จะปลีดไปเลย เราไอ้มันจมๆเลยไม่ได้
ทำไรเกลือบางนี่ช่วยอยู่บ้าน
เราปลูกปาล์ม
ปลูกปาล์ม
เออ
ได้เจ้ากี่แป้นตรงนี้
ใกล้น้ำ
อ๋อ
ลงกันดังกรอกกว่า ไอ้โกนี่ ช่วยเลย
กูก็จะยังมาไหนคือต้องเจ๊กเจ้าต้องทำไร
ไอ้ร้อย
ไอ้มึงใกล้น้ำปาล์มกูได้แล้วนะ ร้อยได้คือกูว่าเลย
ไอ้นายเจ้าเช้าไอ้เกลือ
เดี๋ยวใจมาได้ลูกซ้ำดีใจตายแล้วไอ้ได้พวกมันอาบน้ำเปล่าอะไรปีแล้วนู้
ว่าก็มิ้นมาปักได้ก้าวแก่มาเลย
ได้เกลือนะ
เออ
มามันเรากินเหล้ากันวันนี้กินเหล้ากันไปเจอเหล้ามาได้เกลือ
แล้วมึงเจอมั้งอะไรกูมาวันรุ่ง
ไอ้วันก่อนกูไปบ้านมึงอ่ะกูมึงเจอจริงแล้วมาวันนี้มึงเจอเหล้าได้รุดกัน
มึงรู้กันตายโอ้กันเจอแต่เราพี่
นี่อย่าเอาเรา
เดี๋ยวใจมาลูกเป้าลูกแต่งตัวอยู่ลูกกว่าใจอ่ะ ไอ้เต็งเต็งครับ มึงไปเลยที่เจ้าเบาเสร็จแล้วมั้ย เต็ง จอย ว่าเจ้าเบาเสร็จแล้วไหม มันขึ้นตมอยู่ดู เจ้าเบาเสร็จแต่ขึ้นตมอยู่ ไม่ตมจำทำได้รถไอ้ประเด็นนั้น ปลัดตมเลยเจ้าเบากู ไม่ตายโอ้ไม่ผ่อน ไอ้เกลืออยู่นี่ก่อนกูป้าอยู่ลงเบามาไอ้เกลือมาน้อยมา ไหว้ปอดตาก่อนลูกมา
โยปุ่นไหนลูกไอ้กูว่าบ้าน มาได้ลูกมาได้พอนี่เนย มาได้เนยมาลูกเคยมาได้พอนี่เนยมาลูกมาได้เนยมาเดี๋ยวเร็วลูกมา
โอ้โห จอยหน่วยเปรตนูพอเจ้าเบากูออกไทยวงปน จอยลงแล้วเมียกู เห็นแม่มนี่ลิ้นมาพอพัวแล้ว ลุยลุย มันพุ่งจนหนามันใจตู้เลย เล่มแต่โยน
สวัสดีพ่อเขยสวัสดีลูกตา
โอ้โห
ไม่จากนะมังจากว่า มาตานแห้ง มาตานแหง นี่เป้าเจ้าเบน ผมนี่เป้าเจ้าเบน นี่เป้าเจ้าบอกว่าเป้าเจ้าสอ เป้าเจ้าสอ มาตานแหงนะหรือหก คอพับ ร้อยคอพับกับคอ หรูบาดอะไร ใจกว้างโต นี่มังจากว่า มังจากว่า มนกี่ขา มนสามขา อ๋อมนสามขา ครับ แล้วใครตัวดับ ฮะ ใครตัวดับ นี่ที่นอน อ๋อนี่ที่นอน นาวบ้านเจ้าร้อนนะ นาวบ้านเจ้าร้อน นอกับป้อนวันโนกับร้อน โนกับร้อนนู่นแหละ ไรเรื่องมันนอกับป้อนล่ะ อ๋อ กาวกินแล้วไหม แก้วลิ้น แก้วลิ้น ไก่กับลิ้น แก้วก็ติน แก้วก็ติน ครับ ไก่เส้นลิ้น กี่มิน ร้อยกินเส้นมีแล้ว สบาย ไดจีวันนี้ตันแหง ไดจีนะ นี่ป้าต่อ ป้าตอนี่ป้าตอนี่เหลยโคกอันนี้เหลยโคก ไอ้ร้อยไม่รู้ ใครไอ้ตังหลวนใจเรือตังหลวน เหงไต ฮะ เหงไต เหงไต เหงไตแย่เม็ด แย่เม็ดเหงไต ไอ้ร้อยหนูมันหวานเลย แกว่ามึงมันกินดุมปังเดี๋ยวแกเจอให้กินแย่ไม่เม็ด อ๋อขอบคุณมากเลย ใจรู้เปลี่ยนเลยเปลี่ยน สบายโดกไม่ลี่ สบายดอกับพี่ หนาวเจ้าใส ดาเมียวดาเมียวเรียวสักดอเรียวสักดอ โยเปิดน้อยเจ้าเจ้ากูกับว่า อังสุมาลิน พี่มาคอยเธออยู่ที่ทางช้างค้อม <laughs> เธออยู่ไหน